ดอกใหญ่ครับในแน่
ไม้ใหม่ค่ะพี่น้อง
เบิ่งดอกครับ
งามค่ะ
ดอกใหญ่คักใหญ่แน่
การเชื่อเห็ดนะคะโอ้ยยอดเลยค่ะ นี่ก็เฒ่าพี่น้อง
โอ้ตัวนี้ครับ
มาบ่ทันเฒ่าแล้วค่ะ
ไปเป็นเชื้อในฝนบด
ไม้ใหม่แล้วพี่น้อง
อ้อมลงไม้ไปเรื่อยๆครับ
งามเลยพี่น้อง ว้า
ดอกกำลังแข็ง
ขาเห็ดพี่น้อง
ดอกนี้งามก็มูเลยครับนี่ พี่น้องฝนตกวันหนึ่งน้ำไหลเลยครับ สวัสดีสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับเนาะ วันนี้ช่องน้อยพาตะลุยกับผ้ามาเลาะหาเห็ดคือเก่าแล้วครับนี่ รอบที่สองครับของมือครับ ก็ไปลุ้นกันครับสิพอเห็นหยังครับ แม่น้องไอพอเห็นแล้วครับนี่คลิปที่สองแล้วครับนี่
สวัสดีค่ะ
คลิปที่สองแล้วครับพี่น้อง
มาได้ครึ่งทางฝนตกพี่น้อง
กำลังมาหอดปลาฝนตกไหลแล้วครับนี่
อือ เอาหมานเห็ดอีกแล้วพี่น้อง ผมเคยเอาทุกเที่ยแล้วพี่น้อง
ฝนไล่แล้วครับคุณ
งามเลยพี่น้อง
เปียกฝนแล้วครับมันนี่
อะไรพี่น้องเห็ดกับหมานพี่น้อง
เห็ดกับพ่อ ฝนกับฝน จะฝนแห้งคือคือเทือยังมั้งครับโอ้คุณแม่ดอกนึง อู้ จะดอกง่ายๆแต่บัดนี้
เห็ดกับหมานพี่น้อง
เลี่ยงกัน
งามเลยพี่น้อง
ลาบๆเลยครับนี่
ดอกแข็งๆเลยค่ะ
คนไทยครับเขาไปไทยพอถึงครับพี่น้อง
มันสิได้เก็บเห็ดปวกแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับฝนดูๆจะได้กินเห็ดปวกอยู่ครับ มาลุ้นกันว่าจะได้จักดอกที่เต็มตาบ่ครับรอบบ่าย
งามค่ะพี่น้อง
โอ้ดอกขาแข็งๆ ที่แม่ข้างหลังดอกหนึ่ง น้ำต้นนี้ยังบ่นี่
ใหญ่เป็นมุมเลยพี่น้อง
ฝนตกใส่ปกแป๊กปกแป๊กแล้วครับ
งามค่ะ ทั้งฝนทั้งเห็ดก็หลายพี่น้อง
วางสิบ่ได้รอบนี้รอบนี้ก็ได้คือเก่าครับ
งามค่ะ
คนไรทั้ง ทั้งเก็บเห็ด
งามเลยพี่น้องรอบนี้
ต้นหยัง ไม่ได้ทายคนน้องเลย คล้ายๆต้นสแกหน้าครับ
ฝนกะห้ามพี่น้องเฮ็ดกะมาน
เอาแนวขาวแม่
มันไม้ไหม้แล้วพี่น้องดอกสีขาวพี่น้อง
สีทองทอง โอ้สวยมาก
ไม้ไหม้พี่น้อง
เรื่องเออดีนะครับเนี่ย
ถึงฝนพี่น้อง
โอ้ดอกงามครับ
งามเลยค่ะท่านเฒ่าเลยพี่น้องงามเลยค่ะดอกแข็งดีค่ะ
นี่ครับดอกสีบ่คือหมู่ครับ สี นี่พออีกแล้วครับพี่น้องอลังการงานสร้างครับ
มัน
ดอกใหญ่ครับในแน่
ไม้ไหม้ค่ะพี่น้อง
เบิ่งดอกครับ
งามค่ะ
ดอกใหญ่คักใหญ่แน่
กับการเชื่อเฮ็ดนะคะโอ้ยยอดเลยค่ะ นี่ก็เฒ่าพี่น้อง
โอ้ตัวนี้ครับ
มาบ่ทันเฒ่าแล้วค่ะ
ไปเป็นเชื้อในฝนบ่ตกก็เลยบ่มาเก็บครับพี่น้อง โอ้แม่พุ่นสองดอกเรียงกัน
ป๊าดสองดอกพี่พ่อ
นี่ครับพี่น้อง
ออกเรียงกันเลยค่ะพี่น้อง งามนะพี่น้อง ดอกแข็งดีค่ะ
กำลังแข็งกำลังแสบ หอมห่วยๆครับ
งามเลยพี่น้อง
โอ้คุณแม่ดอกนึงหุ่นทั้งพุ่น โอ้อลังการงานสร้าง อัศจรรย์พี่น้อง
ป๊าดดอกนี้ค่ะพี่น้อง อลังการนะคะพี่น้อง ป๊าดเบิ่งเด้อค่ะ เชื่อเต็มที่เลยพี่น้องตัวนี้
เห็ดแม่เนี่ยเห็ดเชื่อแล้วนี่ดอกนี้
ได้เชื่อแล้วค่ะพี่น้อง
สองดอกเกือบเต็มตา เปิดจูมหนึ่งพี่น้อง
ว้าพี่น้อง เฮ็ดได้งามพี่น้อง ค่ะ อือ ผัก สเกบ่พอ
แค่นั้น ดอกงามๆครับ
งามเลยพี่น้อง ทั้งจูบทั้งบานเลยพี่น้องรอบนี้
คุณแม่ดอกนึงแม่ดอกบางงามเลย ออกเหลืองๆจะน้อยพี่น้อง
นี่นะพี่น้อง โอ้ งามเลยพี่น้อง
น้ำบาทันเถา
เท่าดอกพอมันงามเลยค่ะ คิดเต็มอิ่มๆพี่น้อง
หุ่นอีกดอกหนึ่ง แม่ ยังอีกดอกหนึ่งอยู่นี่
ไปหามากันเนี่ยยากพี่น้อง
ได้มันแห้ง
อีกอาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็มันถือฝน
แข็ง
แข็ง
ไม้ไหม้แล้วพี่น้อง
อ้อมลงไม้ไปเรื่อยๆครับ
งามเลยพี่น้อง ปาด
ดอกกำลังแข็งดอกนี้งามก็มูนะครับนี่
ขาเห็ดพี่น้อง
ดอกหนึ่งแม่ ข้างในเอาถึงบ่ สองดอกเอาแต่ดอกนี่เดี๋ยวอีกสองดอกพอดูไปเอา
งามเลยพี่น้องดอกแข็งนี่ค่ะ
โอ้ด้านในพี่น้องสิรุดเอาอย่างเดียวสิตั้งท้ายนะครับ
เก็บเต็มเลยค่ะ ก็ต้องไอเก็บไปเก็บกันเนาะ
ดูดเก็บยากยากครับ โอ้ดอกกำลังงามครับนี่
ดอกแข็งดีพี่น้อง
แข็งโป่งเลยครับนี่แกงกำลังแสบครับนี่
อ่า
ดอกนั้นจะได้เอาได้
สปอร์ไหมแข็งตึงเลยสปอร์
นี่มึงครับมึง มองเขาเกิดครับอันนี้จะเทินต้นหยังผมกับบ่รู้คือกัน
นี่ก็ได้ นี่ค่ะ อืมค่ะ
เก็บอย่างแน่พี่น้อง ดอกนี้ก็งามนะครับ
งามเลย
ดุดเก็บยากครับ
เต็มตาเลยพี่น้อง ลุ้นกันต่อเด้อค่ะพี่น้องว่าสิหล่นหล่นกระตาแบบ เต็มๆบ่ค่ะ
จุ่มดำๆพี่น้อง ข้างจุมๆครับนี่
ดอ่กงามเลยพี่น้อง ว่าแต่สิได้แต่ดอกบานหรือดอกจูมค่ะพี่น้อง ไหลออกแต่หึงพี่น้อง น้ำเหงาสแกพี่น้อง แดดออกแล้วค่ะพี่น้อง ฝนจะสิแล้วก็แดดเลยค่ะเฮ็ดสิออกดี
เต็ม เต็มตาแล้วครับ
พี่น้อง ดอกน้อยค่ะ
บ่สมบูรณ์ครับ ดอกน้อยๆครับ
แข็งดีพี่น้อง แหลงเนาะค่ะ
เห็ดแหล่ง พี่น้อง กำลังแสบเลยครับนี่
ว่าแล้งๆฝนเห็ดก็ยังจะออกพี่น้อง ไม้ใหม่ค่ะพี่น้อง งามค่ะ เห็ดบ่เฒ่าเด้พี่น้องดอกแข็งดีคัก บานเร็วฝนตกใส่พี่น้อง
หล่นตาแล้วครับ พุ่นดอกนั้นบ่ต้องเก็บดอกไว้มันเน่า เกิดอยู่ต้นสแกหน้านี่ครับนี่เพิ่งครับ ต้นสแกหน้าครับพี่น้อง มักแห้ง
ป๊าดพี่น้องออกเหงื่อตาพี่น้อง
ตับเต่าต้นสแกหน้านี่ครับ
มันเหงาสะแกเลยพี่น้องนี่ค่ะ หมดกะหลายพี่น้อง
เออ
ป๊าด
หมดลิ้นไฟสำครับระวังด้วยแม่
จูงงามเลยพี่น้อง
กำลังแสบเลยครับนี่
งามบ่ค่ะ
ต้นตาครับ ต้นตาคือเก่าครับรอบนี้ครับ เห็ดเหลืองครับพี่น้อง
ใบใหม่ค่ะมีดอกเดียว ดอกนึงเฒ่าเลยพี่น้อง งามค่ะ
งามดีครับนี่เห็ดนี่
โอ้
ของเหลืองๆครับพี่น้อง ดอกสี
พี่น้องตับเต่า
สีออก ทองๆครับ พี่น้องเฮ็ดมานี่ครับ
ฝนไหลพี่น้อง วันนี้แดดออกแล้วพี่น้อง
มันอะไรแล้วก็แดดออกนี่ครับรอบสอง <laughs> รอบสองก็เต็มตาแล้วครับนี่กระตามานี่กระตาเก่า กระตากับบ่ได้น้อยนะครับแต่เห็ดมันหลายครับก็เลยรุ่นกระตาพี่น้อง
เก็บออกก็ได้หลายพี่น้อง
ในหลายลูกอยู่ครับนี่
หน่อยแน่นในพี่น้อง
ดอกงามๆ จะได้คลิปนี้กะซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไหนพาตะลุยน้ำครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ มื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ ก็สิมีเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆอยู่ค่ะฝนตกแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาชมคลิป ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ